ปัจจุบันอำนาจเบ็ดเสร็จอยู่ในมือของพระนางเจ้าสุทิดาหลังจากบุคคลสำคัญของราชวงศ์สิ้นไป ท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏถูกกักบริเวณและถูกกักบริเวณในเยอรมนีเป็นเวลากว่า1 ปี ส่วนองค์พายังไม่ทราบชะตากรรมขององค์พาว่าอยู่หรือตาย รัชกาลที่ 10 ทรงมอบการปกครองและความเป็นผู้นำของราชวงศ์ทั้งหมดไว้ในพระหัตถ์ของสมเด็จพระราชินีสุทิดา เพราะสมเด็จพระราชินีสุทิดาทรงทราบดีเสมอว่าควรมีบทบาทอย่างไรในราชวงศ์ไทย และปัจจุบัน สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาได้กลายเป็นมเหสีที่พระมหากษัตริย์ทรงไว้วางใจมากที่สุด พระนางสุทิดาทรงเป็นคนรักของกษัตริย์มาช้านานก่อนที่จะได้รับแต่งตั้งให้เป็นราชินี หลายคนเชื่อว่าพระนางเป็นผู้ที่ผลักไสให้ศรีรัตน์ สุวรรณดี ออกจากราชวงศ์ และตอนนี้ก็ถึงคราวของเจ้าคุณพระสินีนาฏที่ต้องประสบชะตากรรมเดียวกับท่านผู้หญิงศรีรัตน์ สุวรรณดี พระนางเจ้าสุทิดาได้ทรงสำแดงฤทธานุภาพด้วยการกระทำที่แยบยลอย่างยิ่ง เธอมักจะจับมือของกษัตริย์และไม่ปล่อยมือ ทั้งคู่เต็มไปด้วยความรักและไม่เคยหยุดยิ้มอย่างสดใส เมื่อไม่มีพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาและเจ้าคุณพระสินีนาฏ พระนางเจ้าสุทิดาก็ทรงยืนยันตำแหน่งสำคัญในราชวงศ์ไทย แท้จริงแล้วจนถึงปัจจุบันข้อมูลเกี่ยวกับพระนางเจ้าสุทิดามีน้อยมาก และแทบไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับพระนางเลย ผู้ติดตามจำนวนมากของราชวงศ์ไทยไม่สามารถรับทราบข้อมูลใดๆ เกี่ยวกับครอบครัวหรือชีวิตส่วนตัวของสมเด็จพระราชินีสุทิดาได้ การที่สุทิดาได้เป็นราชินีของประเทศไทยทำให้หลายคนประหลาดใจ แต่หากมีการล่วงละเมิดต่อพระนางเจ้าสุทิดาก็จะทรงรับโทษหนักตามพระราชบัญญัติ นักกิจกรรมในไทยถูกจำคุก2 ปี ฐานดูหมิ่นสถาบันกษัตริย์หลังแต่งกายเป็นราชินีสุทิดา ปัจจุบันในราชวงศ์ไทย สมเด็จพระราชินีสุทิดาทรงมีอำนาจเบ็ดเสร็จ แม้ว่ารัชกาลที่ 10 จะเสด็จไปและทรงทำทุกอย่างตามพระดำริของสมเด็จพระราชินีสุทิดา สมาชิกราชวงศ์เมื่อเข้าร่วมกิจกรรมภายนอกจะต้องได้รับการอนุมัติจากสมเด็จพระราชินี สิ่งนี้สร้างความไม่พอใจและไม่เห็นด้วยโดยราชวงศ์ทหารผ่านศึกบางคน มีความขัดแย้งเล็กน้อยเกี่ยวกับประเด็นเหล่านี้ ในหลวงรัชกาลที่ 10 หลายครั้งต้องการจำกัดอำนาจของพระราชินี แต่ปัจจุบันยังไม่มีใครมีพระบารมีคุณธรรม ตลอดจนพระพลานามัยพอที่จะรับภาระหน้าที่แทนพระราชินีสุทิดาในพระบรมวงศานุวงศ์ได้ ประเทศไทยแน่นอนว่าการแย่งชิงอำนาจจะดำเนินต่อไปเมื่อเจ้าคุณพระสินีนาฏกลับคืนสู่ราชวงศ์ ชอบเป็นม้าเกเรเป็นศัตรูกับพระนางสุทิดา เจ้าคุณพระสินีนาฏจะมีเวรมีกรรมอะไรมาโค่นอำนาจราชินีสุทิดาลงได้